Ôi, lùng phùng ơi Thấy cái khứ cân hả lạ Thấy này hẳn hóa nhau bà đây khái khứ chắc kíp Cô văn hẳn khát sát hóa rồi Nhưng bà đây khai khứ đi cho cưng bay về Mặc thết Không có gì bèn hải mặc nào Năm đơ Mặc nào mặc, mặc thết <laughs> <mặc peth, cười> Lại cả ăn, ăn à na. Mặc tên đơ Bây về mà đây ให้เรากินพี่น้องเราบ่มีของกินว่านี่ฟาดข้าวปุ้นนี่แหละยังบ่หมดยังน้อยอย่งแซ่แบบ่แซ่บไปแล้วข้าวปุ้นโมเมนข้าวปุ้นได้เส้นเพลวกได้เฮาลูกคะนอบักแซ่บเข้าค่เอเฮ่พี่น้องเข้าค่อยเลยอันเข้าเฮียนี่ะฮนเอาหงินผัวเฮาเอาอยู่ว่าเอ้าลูกพง<า>คือเถ็ดเข้าเฮียบ่แรงมากใาญ่เลยมาประค่นขึ้นเฮือดไทยขึ้นเฮือนเจ้าจัาแหล่เอาม้าประคอยใประตูปะาวปละ ไม่ยังเสียเข้าเลยเข้าเลยกระลุ่มมดบนเขานะบมว่านมดเนาะเขาเนาะมีคนขึ้นมีคนขึ้นเพื่อนเราไดพีน้องไยเขาหลักมันยังไหนไปมันไม่ยังไม่แต่เข่าอย่างเดียวแล้วเนาะอันแนวเขาสีหลักเนาะอันอย่างอื่นเขาก็เอาเนาะลุงพงเนาะพอเงินคำกับอั้าเนาะพอไม่ได้มีเนาะข้าก็ไ่มีเลยอเขาสิไปหลักยังเ้าเนาะหลุดได้สิ่ นุ่นเป็นใก็ใส่โซ่ไว้ใส่โซ่ไว้อือได้เงินไปแล้วก็ยังไปเอาซูงไว้คืนอืออืออะไรบ่ได้มือแรงเลยเว้ยเอาเด้อหมากแป้งหมากเพชรหมากน้ำว้าไก่อะหขันยามพุนนี่ทานนี่มันบุไรี่บุหรุงผงมันอะเฮ็ดยากนะเฮ็ดกับเมื่อยละล่ะเนาะเออเฮ็ดได้แล้วก็น้ำพมเหมืน คนตกแสนในขณะอืมตีต้นอะไรกันเออมันยากน้ําท่วมซื่อๆนะกัเนาะเออฮะเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดจักเฮ็ดเออเฮ็ดขึ้นอีกเลยเออเฮ็ด้านคือจังซี่นะลงพงแล้วเอาเผาอยู่เชิง้านบ่ได้บ่ล่ะแล้วก็เฮาเอาดินองหลายๆอนั่นบ่ได้บ่ซะเป็นหลังคากันน้ําท่วมคือเก่าเฮ็ดหลังคากเนาะนบ่ เราก็คูนดินขึ้นคูนดินขึ้นละเุสยดสูงๆเนาะมันตังวิทย์น้ำเลยกะมุงลังค้าน้ำเนาะลุงพงเนาะนันั่นนั่นเ็นตังวิทย์มมีเงินซื้อกินได้เนาะท่านเป็นท่านหมุนก็เอาได้เลยเชียละล่าไดเนาะเสียแห้งเขาแบกไมมแบกตกเพื่อสื้อได้ลำหนึ่งเนาะลุงพงเนาะมันโมเมนต์คงง่ายได้พี่น้องเอ้เราก็ได้ มุนรูดีเวลาก็ไปจะเอา้ันน่ะอ่คันมันหมุนมันก็มดเลยเนาะสืมือสืบวันไปสืบมือละซิบละเช้าก็ยังหาเงินบ่ได้น้องลงพงเนาะโลกดระเจกมือเลยมือละเช้าฝันเช้าพันรายจ่าย็นบ่ขนาดคนเดียวได้หนิเนาะคันสองอีกกับสิเพิ่มอีกเนาะน้องลุงพงเนาะมือละเช้าโอ้ยใส่เงินะ มมาโตตยยาสูบมาได้เนาะยาสูบมันอื่นจะหมดแล้วคงกินหนักใครอยู่เงินบ่กินหอยก็ได้ป้ายากับป้าเงินนี่เงินกับอะไรเงินชามพันเขาหลักเอาไปซำลมผัดไปบ่หรือว่าเหนืไหนเอาเลยจับไฟเลยจับอันคนกันเนาะอันเงินสามพันไงเขาได้ลงมาเขาคู่มันให้ต้องยาเลย เขาบ่อเอานี่รักเล้รักเกาจักไปนอนบ่อวันนี่ฮหเรานอนูบบนี้เราสบายเลยวันนี้เลยพี่น้องเราเลยนอนเนาะเราเมยแห้งอันนั้นอืาบ่ไรไปตัดไม้เห็ดทานชอบเห็ดทานกับมันอันนั้นลงเนาะนองพกผ่อนเนาะเห็ดทานกับมันกมันน้ำถ่วมใส่เล่าเราว่านะพี่น้อง ฟ้าเงินไว้กับ,บ,บนานแล้วก็นอนนอนผืนรับรคนมาหลักเงินเงินกับลบายดอกหาบาทหนึ่งพี่น้องน่ว่าเงินไหลสามวันกี่คิดว่าล้วงว่าลายเ<ห>น,น,ะนาะเองกาแฟชอกเลยเออได้ได้เนะาะกาแฟ่กาแฟกับแพงๆอะไรเดื๋ยวนี้นะมันยังก็คือแพอง,พงแล้วยังจีบแพ,ง,พงเข้นเมื่อใดมืาอนี้มาสัมผัสลุงผงโดยตรงเลยพี่น้องไหยทานไว้แล้วทานไว้ก็คือเก่าเนี่ยอืม ขายซาบันคือเก้าเออขายซาบคือเก้าฐานเจ้ากันเมื่อนี้หาบริเฮดเนาะเมื่อด้ก็พักผ่อนก่อนลูกบ่ขึ้นเนาะเมื่อนี้เนาะเรากับเมื่อยงเมีแห้งสูงเลยเราฮะเราเมื่อยเราได้ตากแดดตากฝนกับวินทัวกับเป็นไข่เนาะลุงพงษ์บ่สบายตากแดดตากฝนหลายพี่น้องเฮ้เรากับได้เราเลยบ่สบายเราหยุดก่อนเมื่อนี้เฮดแม่งเถอลุงพงหอยบ่ อันหอยอยู่น้องเชอรี่แล้วนะหอยฉลกเชอรรี่แล้วเนาะอ้าเขาก็จีไปหาขุดอันนก่อนเด้อนึงกิโลน้ำนาอ้นก่อนเราขุดหนึ่งกิโลอยู่อ้นก็ได้มาเลยคงเย็นฝนขึ้นไปมือเศร้านี่วาว่าขึ้นไปโคเช่นกาแฟผันเขายังบาเดขายเครื่องเนาะเราอันเมื่อยเราก็ย่างขึ้นไปตอนพอได้กินปรว่าให้มันช่วงเนาะน้องพงเนาะ พอกินไห้มันสวงได้มันมีแห้งได้คนได้กินเลยเราเคยกินในจ้ะเนาะข้าวห้องกับบุคอยหิวขันวันเราได้กินกระฟอกกาแฟไปหาพีนา่น้องพออยู่พออยู่บ่มแม่นเลยเมื่อเราจะกันชักซองเข่ากินกาแฟลงเขาเขามามกินชหมดหมดเลยโอ้มันบอดีตปึงๆบ่ไหนบ่ไม่เลยไม่จึงไน้เมื้ออื่นอีกไล้เนาะจึงได้กินอีกเนาะ ปลาเอาม,มาสามเราผัดสามเลยมันก็บโบไว้แล้วเอาม,มาสามผัดสามลุงพงศ์ไว้คือบบกินเธอละหอ่อเอาเห็ดเธอละหอ่อเธอละหอ่อเอาเดินทางนั่นเลเนาะกับพี่นอ้องปลาบันเนาะเอากะลงมาขุดมันกินหล่อเลยแล้วก็เราหันเรากับโบคอยสบายพี่น้องไอ้บ้านนี่ค่ะเราเลยอันนั่นนอนคนมาหลัดขึ้นเพื่อนเราเราอะ คุนข้างนั่งคุดไม่กี่โลอยู่ไอตีมเป็นมือตังต้องใหม่นงมางอสดบ่ไล่บอ่เออเอาลุงพงศ์ว่าวคนเดียวเลยบั่บ่ลุงพงศ์เกี่ยวขึ้นว่าวคนเดียวยยใช่บุ่งแล้วนะข้าทิ่มทําไมออกโอ้ยขาลด ยายมันเออขาดแล้วนะเออมันที่ครบคนนะเออไอติมบอสเพิ่นมึงกล้องให้น่ะเออจบจบจบงานผู้งานอะไรได้อดนเลยเบ้อเบ้อเออเห็ดไฮแลนาเอ้าขยับเป็นยูทูบบอร์แหลกเป็นมือกล้องให้คอยก้อนวันนเออเอาบ่ไอติมได้แล่ทองเออประเสริของเขา เด๋อหูงานมดทุกคนนะเนาะงเด็กๆเขาพี่น้องเลย่าจาโอ้เก่งเว้ยมือกล้องนังโอนเก่งได้อนเลยได้อีกล้วปนะได้ไล้แลเออเ้าเลยป้าได้เศ้าเลยทีพี่ดึกดุเลยนังโนนะได้เศ้าเลยพี่น้องเลย ได้บททองเขาก็ท่องเฮ้ยฮะไอ้ติมมาลุงพงษ์ลุงพงษ์ถามไอ้ติมบ่มาหน่าละวะเอาอย่าได้กนไปเถาไม่เถาอ้นนี่แหละเออ ลุงพงเอ้ย uhm ลุงผงห้หอมขักเนาะที่ไปทางไหนเนี่ยเออเนาะใส่เไปใส่หนุ่งสงนอนพักพรหาเห็ดนะแม่ะไปหามาขายเฮาเด้อไปเลอวงไปลงพงจะนอนละล่ะมันจะ เงินซื้อยาสูบซื้อกาเพสซื้อของกินของอย่างนะไปหาเห็ดเขาไปไปไปเลาะไปเลาะหาเห็ดไปลุงพงทางนี้เด้อบอกกันได้เล้วจีซื้อดอกหาพันสิบพันกัอันคันได้อันนั้นอันลายลายเขากสิะหายลายเออคันมันได้ลายเขากสิะหายลายให้ซ้ำเห็ดเนาะไปหารถนะเห็ดดินเห็ดเผาะเห็ดผ่านเห็ดยังกันนะเอ้ยเลาะเลาพอจะได้เงินซื้อนี่เนี่ย กาแฟกินของกินกินยาสูบเก่ยน่ะดิ้นคนเข้าสินอนอยู่ไดยแค่เมื่อยอยเอากาศเย็นได้พี่น้องอากาศน่ะฮะเออเาเบิ่งไม้เบิ่งตอกเบิ่งเห็ดเบิ่งหอนเลยเข้าก็ไดุ้นทางนั่นกับคุดทางนั่นส่วนทางนี้นะมาสัมผัสลุงพงษ์พี่น้องเลยมาเบาผื้นคำลุงพงษ์ว่ะ เอาพื้นกันกับเราเอาก็ได้เขาบอกให้เราไปหาเฮ็ดไปพันไม่พันตอกเราเลยได้เราสิไปเบิ่งเฮ็ดเอาขู่เด้อลุงพงเด้อเอาขู่หันไปพรอบนั่นขู่นั่นมันจังสิพ่อเฮ็ดเลยกะเอามาได้พ่อเฮ็ดเลยมาขายเอาเด้อเขาสิเอาเงินให้ดอกสิเอายาให้พ่อมท่านได้เฮ็ดนะให้ยาสูบพ่อมทหนกาแเพพ่อมพอได้กินได้ ทะเลาะป่าอันยงนี่เออเลาะแถวป่าแถวดงนี่นะทางนี้มีบ่เห็ดเนี่ยเอาสิไปเลาะพุทธก็เด้อบ้านพี่น้องเฮาสิเข้าป่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ้านน้เนาะลาไปเด้อคลิปนี่พี่น้องพบกันคลิปใหม่จ้า